ตัวอย่างนะครับให้นำเสนอนะครับด้วยแผนภาพรูปวงกลมจากตารางแสดงข้อมูลจำนวนพลังงานที่ถูกใช้ในการออกกำลังกาย 30 นาทีของผู้ มีน้ำหนักตัว 65 กิโลกรัมนะครับของผู้มีน้ำหนักตัว 65 กิโลกรัมนะครับก็เป็นประเภทนะครับมีว่ายน้ำมีเดินนะครับมีแอโรบิกมีวิ่งเหยาะนะครับแล้วก็มีขี่จักรยานอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพลังงานที่ใช้หน่วยก็จะเป็นแคลอรี่นะครับ130 160 180 250 280นะครับนักเรียนรวมจำนวนแคลอรี่ให้ครูดูหน่อยว่าได้เท่าไหร่ นี่รวมตรงนี้รวมได้เท่าไหร่ รวมได้ 1,000 พอดีเป๊ะเลยใช่ไหม รวมได้ 1,000 นะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับเราก็จะเปลี่ยนข้อมูลที่เป็นตารางตรงนี้ให้อยู่ในรูปของเปอร์เซ็นต์แล้วก็องศานักเรียนจำได้ไหมถ้าทำเปอร์เซ็นต์ก็คืออะไร เล็กส่วนรวมคูณ100ถ้าทำเป็นองศาเล็กส่วนรวมคูณ360มาดูตรงนี้ก่อนว่ายน้ำนะครับว่ายน้ำนะครับทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์เล็กเล็กคืออะไรเล็กคือตัวนี้เลย330ดูที่ช่องว่ายน้ำนะครับ130ส่วนด้วยรวมรวมนี่ไงที่เราคิดออกมาตะกี้นี้คือ 1,000 นะครับคูณอะไรคูณ100คิดเลขตรงนี้ออกมานะครับจะได้เท่ากับ 13% นี่ไง เราก็ได้แล้วนะครับ 13% โอเคครูทำเปอร์เซ็นต์ให้เสร็จก่อนนะครับเดินเดินคือ160แคลอรี่เล็กก็คือ160รวมคือ 1,000 คูณเท่าไหร่คูณ100นะครับทำให้กลายเป็นเปอร์เซ็นต์คูณ100อันนี้ก็คือ 16% แอโรบิกนะครับเล็กคือ180รวมคือ 1,000 คูณ100นะครับได้เท่ากับ 18% วิ่งเหยาะนะครับ250ส่วนด้วยรวมนะครับ 1,000 คูณ100 เท่ากับ 25% ขี่จักรยานนะครับเล็กคือ280รวมคือ 1,000 คูณ 100 นะครับ ได้เท่ากับ 28% โอเค เรียบร้อยนะครับ ทำเป็นองศานะครับทำให้กลายเป็นองศา ทำให้กลายเป็นองศาทำเหมือนเดิมเป๊ะเลยแค่เปลี่ยนแค่100ให้กลายเป็นเท่าไหร่ให้กลายเป็น360นะครับตรงนี้เล็กก็คือ130ส่วนรวมคือ 1,000 คูณ360นะครับก็จะได้เป็นเท่าไหร่ ได้เป็น 46.8 นะครับ องศา ได้แบบนี้นะครับจริงๆเนี่ยมันมีวิธีการคิดอีกแบบหนึ่งนะที่ครูสอนไว้ตอนต้นก็คือเปลี่ยนจากอะไรเปอร์เซ็นต์ให้กลายเป็น องศาใช่ไหมนักเรียนทำยังไงนะจำได้ไหมตอนต้นมันต้องคูณด้วยอะไร มันต้องคูณด้วย 3.6 นะครับถ้านักเรียนไม่ต้องการคิดแบบนี้นะนักเรียนเอา13ไปคูณ 3.6 นักเรียนก็จะได้ 46.8 เหมือนกันนะครับนักเรียนจะได้ 46.8 เหมือนกันคิดได้2อย่างนะครับ โอเคอันนี้ดูต่อนะครับก็คือเล็กก็คือ160รวมคือ 1,000 นะครับคูณ360อันนี้ครูคิดมาให้แล้วนะ 57.6 องศานะครับถัดมานะครับ เล็กคือ180รวมคือ 1,000 คูณ360นะครับก็จะได้ 64.8 องศาแบบนี้นะครับวิ่งเหยาะนะครับวิ่งเหยาะ250ส่วนด้วย 1,000 คูณ360ได้เท่าไหร่เอ่ยได้เป็น90องศา สุดท้ายนะครับขี่จักรยาน280ส่วนด้วย 1,000 คูณ360นะครับ จะได้เป็น100กับอีก8องศานะครับเรียบร้อย